ลองจินตนาการดูว่ามันเป็นปี 2025 และโลกของเราเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น สภาพอากาศที่สุดขั้ว และมหาสมุทรที่เป็นกรดมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นเพียงปัญหาบางส่วนที่ผู้คนต้องเผชิญมานานหลายปี แต่ในเมืองชายฝั่งที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก สถานการณ์กลับรุนแรงเกินไป มันเป็นวันที่มีแดดจัดในเดือนมิถุนายน ตอนที่เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สั่นสะเทือนทั้งเมือง พื้นดินใต้ฝ่าเท้าของผู้คนยกตัวสูง และสั่นสะเทือน อาคารต่างๆ แกว่งไปมาอย่างน่ากลัว ผู้คนวิ่งไปตามถนนด้วยความตื่นตระหนก พยายามหาที่ปลอดภัย แต่ทันทีที่พื้นดินแตกออก ชาวเมืองก็ตระหนักถึงอันตรายที่แท้จริง กำแพงน้ำสูงเกือบ 100 ฟุตพุ่งเข้าหาเมือง ด้วยแรงผลักดันของแผ่นดินไหว สึนามิถล่มเมืองด้วยแรงที่ไม่อาจจินตนาการได้ ละแวกใกล้เคียงทั้งหมดถูกกวาดล้าง และผู้คนหลายพันคนก็เสียชีวิต แต่นี่คือสิ่งที่น่าสนใจ หลังจากเกิดภัยพิบัติ เจ้าหน้าที่ของเมืองตระหนักได้ว่า พวกเขาไม่สามารถสร้างเมืองขึ้นมาใหม่เหมือนเมื่อก่อนได้ พวกเขาจำเป็นต้องเตรียมพร้อมให้ดียิ่งขึ้นสำหรับภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นครั้งต่อไป ดังนั้นพวกเขาจึงคิดโครงการที่ทะเยอทะยานอย่างน่าเหลือเชื่อ นั่นคือสร้างเมืองใต้น้ำ เป้าหมายคือการสร้างเมืองแบบพอเพียง และยั่งยืนใต้พื้นผิวมหาสมุทรที่สามารถต้านทานภัยพิบัติทางธรรมชาติได้ เมืองใต้น้ำจะขับเคลื่อนด้วยพลังงานหมุนเวียน โดยใช้พลังงานจากน้ำขึ้นน้ำลง และแผงโซลาร์เซลล์ใต้น้ำ มันจะได้รับการออกแบบให้ทนต่อสภาพอากาศที่รุนแรง และจะมีระบบตอบสนองฉุกเฉินของมันเอง โครงการนี้ดึงดูดนักวิทยาศาสตร์ วิศวกร และสถาปนิกชั้นนำของโลกบางคน พวกเขาทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพื่อออกแบบเมือง และพิจารณาทุกแง่มุมของโครงการอย่างรอบคอบ เมืองใต้น้ำจะมีทุกอย่างที่เมืองทั่วไปมี ตั้งแต่โรงเรียนและโรงพยาบาล ไปจนถึงร้านค้าและร้านอาหาร จะมีฟาร์มใต้น้ำที่ปลาและสัตว์ทะเลอื่นๆสามารถเติบโตได้ เมืองนี้จะมีระบบขนส่งด้วย เช่นเรือดำน้ำขั้นสูง และอุโมงค์ใต้น้ำที่เชื่อมต่อส่วนต่างๆของเมือง โครงการดังกล่าวกลายเป็นแสงสว่างแห่งความหวังสำหรับผู้คน มันแสดงให้เห็นว่าแม้จะเผชิญกับภัยพิบัติ เราก็สามารถร่วมกันสร้างสิ่งที่น่าอัศจรรย์ได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป โครงการดูเหมือนจะไม่สมบูรณ์แบบอีกต่อไป ต้นทุนของโครงการสูงกว่าที่วางแผนไว้ นอกจากนี้ยังมีข้อกังวลเกี่ยวกับระยะเวลาที่โครงการดังกล่าวจะดำรงอยู่ด้วย เพราะท้ายที่สุดแล้ว มหาสมุทรก็เป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ แต่ถึงอย่างนั้นทีมนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรก็ไม่เคยยอมแพ้ หลังจากลองผิดลองถูกมาหลายปี ในที่สุดพวกเขาก็สร้างเมืองใต้น้ำซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมที่สมบูรณ์แบบขึ้น มันเป็นระบบนิเวศที่ควบคุมตัวเองได้ ซึ่งสามารถค้ำจุนชีวิตผู้คนได้อย่างไม่มีสิ้นสุด อาคารเหล่านี้สร้างจากวัสดุที่สามารถทนต่อแรงดันมหาศาลที่ก้นมหาสมุทรได้ และเมืองเองก็ได้รับพลังงานจากเครือข่ายกังหันพลังน้ำขั้นสูง ไม่นานก่อนที่ชาวอาณานิคมระลอกแรกจะมาถึงเมืองใต้น้ำ มีคนที่แตกต่างกันในกลุ่มนี้ และแต่ละคนก็มีเหตุผลของตนเอง ในการเลือกใช้ชีวิตในโลกใหม่ใต้เกลียวคลื่นนี้ บางคนเป็นนักผจญภัยที่แสวงหาโลกใหม่เพื่อสำรวจ ในขณะที่บางคนหวังว่าจะรอดพ้นจากภัยพิบัติทางธรรมชาติที่โหมกระหน่ำบนผืนดินแห้ง แต่แม้จะแตกต่างกัน แต่ทุกคนก็มีเป้าหมายร่วมกัน นั่นคือการสร้างสังคมใหม่ที่กลมกลืนกับธรรมชาติ เมืองใต้น้ำเจริญรุ่งเรือง และมีการค้นพบใหม่ทุกวัน ชาวอาณานิคมได้พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ และรู้วิธีการควบคุมพลังแห่งมหาสมุทร พวกเขาเรียนรู้การทำฟาร์มในทะเล และเริ่มทำสวนใต้น้ำซึ่งเป็นแหล่งอาหารที่เพียงพอ แต่การใช้ชีวิตใต้น้ำเป็นสิ่งที่ท้าทาย ผู้คนรู้สึกโดดเดี่ยวและรู้สึกอึดอัด สถานการณ์มาถึงจุดสูงสุด เมื่อนักเคลื่อนไหวกลุ่มหนึ่งเริ่มประท้วงแผนการขยายเมือง พวกเขาแย้งว่าเมืองใต้น้ำเป็นภัยคุกคามต่อสิ่งแวดล้อมที่ควรจะปกป้อง และชาวอาณานิคมควรมุ่งเน้นไปที่การลดผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตใต้น้ำที่บอบบาง การประท้วงจุดชนวนให้เกิดการถกเถียงอย่างเผ็ดร้อนในหมู่ชาวอาณานิคม บางคนแย้งว่าการอยู่รอดของเมืองขึ้นอยู่กับการเติบโตและการขยายตัว คนอื่นๆอ้างว่าเมืองจำเป็นต้องจัดลำดับความสำคัญของการปกป้องสิ่งแวดล้อมเหนือสิ่งอื่นใด ในที่สุดก็ถึงการประนีประนอม เมืองจะยังคงขยายตัวต่อไป แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือความยั่งยืน และทัศนคติที่รับผิดชอบต่อธรรมชาติ ชาวอาณานิคมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ และปฏิบัติตามกฎการอนุรักษ์ที่เข้มงวด และพวกเขาจะระลึกถึงความสำคัญของการปกป้องมหาสมุทรและระบบนิเวศที่เปราะบาง หลายปีผ่านไปและเมืองใต้น้ำก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง นักล่าอาณานิคมรุ่นใหม่ถือกำเนิดขึ้น และพวกเขาเติบโตขึ้นมาในโลกที่แตกต่างไปจากที่บรรพบุรุษของพวกเขาเคยรู้จักอย่างสิ้นเชิง พวกเขาไม่เคยเห็นโลกบนผิวน้ำ แต่ชื่นชมความงามและความซับซ้อนของโลกใต้น้ำที่พวกเขาเรียกว่าบ้าน และหลายปีผ่านไป เมืองนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังสำหรับโลกที่กำลังต่อสู้กับผลกระทบร้ายแรงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ มันแสดงให้เห็นว่าแม้จะมีความยากลำบากทั้งหมด แต่ผู้คนก็สามารถมารวมกันเพื่อสร้างโลกที่ดีขึ้นได้ มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าอนาคตไม่ได้ถูกกำหนดด้วยหิน และเราสามารถสร้างมันได้อย่างยั่งยืน และสอดคล้องกับธรรมชาติ